สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอ้า วันนี้ก็ช่วงบ่ายๆ แบบนี้นะครับ FC โอ้ บ่าย 3 4 โมงแล้วเนาะ นู่นนะครับ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะ โอ้ย ต้นไม้อะไรนี่ใหญ่จังเลย ต้นไม้ประดู่นะครับ FC เนาะ ก็ยังอยู่หลังเขาอยู่ครับ FC เนาะ ก็ไปกับน้องหมานี่ ไปหาอยู่หากิน ก็ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ นะครับ FC เนาะ ก็เถาวัลย์แต่ละอันเนาะ แต่ละเส้น แต่ละต้นเนาะ ต้นไม้นะครับ FC โอ้ย ผมว่านะครับ FC เนาะ เจ้าน้องหมาผมนี่ สงสัยจะเหนื่อยแล้วล่ะครับ FC มันหาหนูก็ไม่เจอแล้วนะครับ FC มันลมเนาะ ก็กำลังพาน้องหมาเลาะหาอยู่ หาล่าหนูนะครับ ไม่รู้ว่า วันนี้นะครับ FC ไม่หมานนะครับ FC เนาะ หากินเนี่ย อากาศเย็น อากาศหนาวเนาะ ทั้งลมด้วยนะครับ ก็เลยไม่หมานนะ น้องหมาก็ไม่ได้ไปหลายวันก็รู้สึกว่ามันจะห้าวๆ นะครับ FC เนาะ แต่ก็ขึ้นมาก็ โอ้ย มันลม พาน้องหมาขึ้นมาหาล่านี่ มันลม น้องหมาก็เลย หาหนูก็ค่อยไม่เจอ ไม่ค่อยเจอ เจ้าขาวด้วย ขึ้นมาเนาะ หัวหน้าฝูงนะครับ FC ตัวนี้ เจ้าขาวนี่ มันอะไร ไอ้เจ้านาคมันตายแล้วเนาะ ก็เป็นหัวหน้าเลยนะครับ FC ไอ้เจ้าขาว วิ่งหาอยู่นะครับ FC มันก็หาอยู่เนาะ มันลม ถ้าแดดร้อนๆ นะครับ FC ก็ดีเนาะ นี้ลมหนาวด้วยนะครับ ค่ำดวงอาทิตย์นี่ ขนาดนี้นะครับ FC อยู่หลังเขาเนี่ยหนาวแล้วนะครับ ขนาดผมเดินอยู่นะครับ FC ยังหนาวอยู่เลย อยู่หลังเขานี่ โอ้ย ไม่รู้ว่าช่างพงไปทำทางเนาะ เสร็จหรือยังก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าจะได้ไปอีกวันพรุ่งนี้เนาะ ไป สงสัยจะไปเทปูนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ไม่ได้ถาม กลับไปค่อยถามเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปทำเนาะ โอ้ เดินมาตั้งไกลนะครับ FC ต้นไม้ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ย ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ FC บ่าย 4 โมงแล้วยัง บ่าย 4 โมงเนาะ ก็มันค่ำเร็ว ค่ำเร็วนะครับ FC เนาะ แต่มันนานแจ้ง บ้านผมว่า แบบนี้แหละครับ ฤดูหนาวนี่ ค่ำเร็ว แต่นานแจ้ง โอ้ย จะอาบน้ำได้หรือเปล่าเนาะ กลับไปนี่นะครับ FC เพราะว่าหนาวแล้ว ลมพัดเย็นนะครับ FC หนาวไปด้วย โอ้ย อาบน้ำก็สงสัยจะได้ต้มเอา กลับลงไปเนาะ สงสัยจะได้ต้มนะครับ FC ต้มน้ำอุ่นอาบ ถ้าลงไปนะครับ FC ร่างกายยังร้อนๆ อยู่นี่ ไปอาบก็ได้นะครับ FC เนาะ ก็จะไม่หนาวเท่าไหร่ แต่อาบเสร็จนี่ โอ้โห สุดยอดเลย ไม่ได้ชวนช่างพงขึ้นมานอนเขานะครับ FC เนาะ ขึ้นมาหาล่าหนู ล่าหนูกลางคืนเนาะ สงสัยช่างพงก็จะไม่ขึ้นเนาะครับ FC มันหนาว ก่อกองไฟผิงก็ไม่อยู่นะครับ FC มันหนาว โอ้ย หนาวก็หนาวจริงๆ นะครับ ถ้าฝนตกลงมาใส่นี่ ลงมาอีก ช่วงฤดูหนาวนี่ ยิ่งหนาวนะครับ FC เนาะ ออกจากบ้านก็ไม่ได้นะครับ FC นอนห่มผ้าอยู่ที่บ้านนู่นน่ะ สบายใจ หนาวเนาะ บนหลังเขาก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ อากาศก็ดี ต้นไม้ก็เยอะแยะ น้องหมาก็ห้าว แต่มันไม่เป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ กลัวมันไปกัดไก่เขานะครับ FC ผมก็เลยพาขึ้นมาเนาะ กลัวไอ้ขาวกับไอ้ตูบไปกัดไก่เขา ผมก็เลยพาขึ้นมาหาล่าหนู หนูก็ไม่ค่อยออกเนาะ มันลม มันลมหนาวเนาะ ป่าก็เป็น แถวนี้มันจะรกนะครับ FC เข้าไป โอ้ย เดินก็ยากเนาะแถวนี้นะ มันรกจริงๆ ต้องเดินตามทางอย่างเดียวนะครับ FC แถวนี้ มันเป็นทางเดินนะครับ FC ทางเดินแต่ก่อนเนาะ ก็มีคนขึ้นมาอยู่นะครับ FC ทำสัญลักษณ์ไว้ ถ้าหลงก็ โอ้ อย่างว่าครับ หลังภูเขาภูตากมองเนี่ย มันไม่ใหญ่ ถ้าหลงก็เดินออกไปฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งโน้นนะครับ FC มันจะเป็นโคก ถ้าเดินออกไปทางทิศตะวันตกนี่ครับ FC ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ แต่นี้ยังไกลนะครับ FC ยังไกลอยู่เนาะ กว่าจะถึงทางลง นู่นแหละครับ เดินอีกประมาณสัก 20 นาที 30 นาทีเนาะ ก็จะถึงทางลง แต่ก่อนตรงนี้นะครับ FC จะเป็น โอ้ เห่าอะไร โอ้ โอ้ ฟังเสียงครับ FC เห่าจันจังเลย เห่าหนู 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 เห่า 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 ฟังเสียง ฟังเสียง ครับ ก็ลุ้น ลุ้น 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 เห่าหนูหรือเปล่าเนาะ ลุ้นกันนะครับนี่ นู่นก็ยุ่งก็ยิ่งอยู่นะครับ นู่นวิ่งอยู่นะครับ เอาครับ ก็ลุ้นกัน มันเห่าอะไร โอ้ โอ้ เห่า เห่า ขาว เอา คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ